มา มา มาคิดกันมา มา มา มาฟังกันมา มา มา มาดูกันมา มา ชวนกันมา ชวนกันมา ชวนกันมาคิดสนุกด้วยกัน ชวนกันมา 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 มาเล่นด้วยกัน ชวนเพื่อนๆของเธอ และชวนเพื่อนๆของฉัน เพื่อนเพื่อนเราทางนั้นและการเล่นกันสนุกจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ แม่ฟอนมาแล้วค่ะ วันนี้ในรายการคิดสนุกนะคะ แม่ฟอนจะชวนเด็กๆ สนุกด้วยกันกับ
โมจิค่ะ นับตังค่ะ ภูผาครับ ใบบัวค่ะ
มาคิดสนุกด้วยกันนะคะ เด็กๆทุกๆคน ในรายการของเราวันนี้นะคะ แม่ฟอนจะชวนเด็กๆ สนุกหลายเรื่องเลย เริ่มต้นความพร้อมกันก่อนกับเกม Follow Me แม่ฟอนทำก่อนเด็กๆทำใช่เลยค่ะ
ตาม
เด็กๆค่ะทำตาโตๆและเปิดหูให้พร้อมดูท่าทางและจังหวะที่ถูกต้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เด็กๆทางบ้านทำไปพร้อมๆกับแม่ฟอนและสมาชิกคิดสนุกเลยนะอ้าวหนึ่งสองสาม เฮ้
เฮ้
โอ้โห ร่างกายของเราก็พร้อมแล้ว ต่อไปนะคะ แม่ฟอนอยากชวนเด็กๆทุกๆคนมาสังเกตร่างกายของตัวเองอีกสักนิดนึง เด็กๆเคยไม่สบายกันไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วเคยตัวร้อนกันไหมคะ
เคยค่ะ
สงสัยไหมว่าทำไมเวลาเราไม่สบายบางครั้งแล้วเราตัวร้อน
สงสัยค่ะ
เนาะแม่ฟอนก็สงสัย งั้นพวกเราต้องไปฟังคำตอบด้วยกันกับใครนะ
คุณหมอแอมค่ะ
เด็กๆสงสัย หมอแอมตอบให้ค่ะ
เวลาเราไม่สบาย ทำไมถึงตัวร้อนคะ
เด็กๆรู้ไหมคะ เวลาที่เราไม่สบาย ตัวร้อน หรือที่เราเรียกกันว่ามีไข้นั่นเอง มันไม่ใช่แค่อาการนะคะเด็กๆ แต่เป็นการตอบสนองของร่างกาย เพื่อให้เราสามารถเตรียมพร้อมภูมิคุ้มกันต่อสู้กับเชื้อโรคได้ค่ะ เพราะเวลาที่มีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะเด็กๆ เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยเขาก็จะออกเข้าสู่สนามรบค่ะเด็กๆ ใช่แล้วเม็ดเลือดขาวกำลังมาแล้ว และเวลาที่เขาเจอกับเชื้อโรคเขาจะหลั่งสารเคมีตัวนึงค่ะเด็กๆ ที่ขึ้นไปกระตุ้นสมองส่วนไฮโปทาลามัส ซึ่งเจ้าสมองส่วนนี้จะเป็นตัวเซตอุณหภูมิให้กับร่างกายค่ะเด็กๆ เมื่อเขาได้รับสารเคมีเมื่อไหร่ เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ เขาต้องเพิ่มความร้อนในร่างกายมากขึ้น ซึ่งเจ้าความร้อนในร่างกายที่มากขึ้นนี้เองที่ทำให้เรามีไข้ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่า เมื่อร่างกายอุณหภูมิสูงขึ้น ก็ยิ่งทำให้เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยต่อสู้กับเชื้อโรคได้เก่งขึ้นด้วยนะ อืม อย่างนั้นแหละ สู้เขา เยี่ยมมาก เด็กๆเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วการมีไข้อะมีประโยชน์กว่าที่เด็กๆคิดนะ นอกจากช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้ดีขึ้นแล้ว ยังเป็นสัญญาณเตือนให้เด็กๆได้ด้วยนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังมีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าคราวหน้าเด็กๆเริ่มรู้สึกว่าเหมือนจะมีไข้ มันเริ่มหนาว หรือว่าเริ่มตัวร้อนๆ อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่พาไปตรวจ จะได้ดูว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่าค่ะ ถ้าคราวหน้าเด็กๆมีไข้ อย่างหงุดหงิดหรืองอแงที่อดไปเล่นข้างนอกนะคะ แต่อยากให้เด็กๆเนี่ยได้ขอบคุณร่างกายตัวเองค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเม็ดเลือดขาวเขากำลังช่วยเราอยู่ กำลังต่อสู้กับเชื้อโรคให้เด็กๆเนี่ยหายป่วยไวๆ เด็กๆอย่าลืมให้ความร่วมมือกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินยา เช็ดตัวลดไข้ และพักผ่อนเยอะๆค่ะ จะได้หายไวๆ ช่วยเจ้าเม็ดเลือดขาวด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณหมอแอม
ใช่เลยค่ะ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ เด็กๆคะต่อไปแม่ฟ้อนจะชวนเด็กๆทุกๆคนไปสนุกด้วยกันต่อกับสมาชิกคิดสนุกอีกหลายคนเลย พวกเขานะคะมาเต้นเพลงที่มีชื่อว่าเชื่อมั่นในตัวของเราค่ะ ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกของแม่ฟ้อนด้วยกันเลยค่ะ
เรามีเรามีความคล่องตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีเรามีความว่องไว หนึ่งและสองและสามและสี่ เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ นี่แหละตัวของเรา ไม่คิดไม่คิดที่จะยอมแพ้ ห้า หก เจ็ด แปด ขอแก้ขอขอแค่เริ่มต้นใหม่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา ห้า หก เจ็ด แปด ห้าและหกและเจ็ดและแปด นี่แหละตัวของเรา เดินหน้าเดินหน้าอย่างกล้าหาญเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยิ้มรับยิ้มรับให้กับทุกอย่าง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัว ของเรา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง นี่แหละตัวของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าและหกและเจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง นี่แหละตัวของเรา นี่แหละตัวของเรา นี่แหละตัวของเรา
เชื่อมั่นเชื่อมั่นเรามั่นใจ
นี่แหละนี่แหละตัวของเรา
เชื่อมั่นในตัวเองด้วยกันนะคะเด็กๆทุกๆคนเด็กๆทำได้แน่นอนขอให้เด็กๆฝึกฝนตั้งใจทำสิ่งต่างๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เชื่อมั่นในตัวเองไหม
เชื่อค่ะ
เยี่ยมค่ะต่อไปในรายการของพวกเรานะคะแม่ฟ้อนจะพาเด็กๆทุกๆคนไปสนุกกับเกมในวันนี้แล้วอยากสนุกหรือยังจ๊ะ
อยากแล้วค่ะ
เกมในวันนี้นะคะมีชื่อว่าเกม
คำใบ้ให้ทาย
วิธีการเล่นเกมคำใบ้ให้ทายนะคะจะมีคำใบ้อยู่ที่สมาชิกคิดสนุกคนหนึ่งที่จะต้องเป็นคนทายให้ได้แล้วก็จะมีสมาชิกคิดสนุกอีกสามคนคนแรกจะเป็นคนที่ใบ้ท่าทางคนที่สองจะเป็นคนที่ใบ้เสียงค่ะและคนสุดท้ายจะเป็นคนที่ใบ้ด้วยการวาดรูปนั่นเองสมาชิกคิดสนุกทั้งสี่คนของพี่ฟอนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆทางบ้านมาทายคำใบ้ไปพร้อมๆกับพวกเรานะและคำแรกตึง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  ตึง ใบท่าค่ะ และต่อไปใบเสียงค่ะ และการใบ้ครั้งสุดท้ายใบ้ด้วยรูปภาพที่เราวาดเองเริ่มค่ะ หมดเวลาโชว์เลยโอ้โหโต๊ะหรือเปล่าเนี่ยเราจะตอบว่าอะไรคะ
เปียโนครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ เย้
เด็กๆทางบ้านมาเล่นด้วยกันนะคะกับคำใบ้ต่อไปซึ่งคือคำว่า ตึง ขอใบ้ท่าค่ะ อืมน่าสนใจน่าสนใจและคำใบ้เสียงค่ะ
บืนวีวอวีวอวีวอบืนวีวอวีวอวีวอ
ใช้ได้และคำใบ้วาดเริ่มวาดได้เลยค่ะ หมดเวลา โอ้โห เฮ้ยรอบนี้คำใบ้ของเพื่อนๆดีมากๆเลยนะ สมาชิกคิดสนุกนับตังค์จะตอบว่าคืออะไรคะ
รถพยาบาล
รถพยาบาลเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ เย้
รอบนี้เด็กๆใบ้กันดีมากๆเลยพวกเราไปเล่นข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำใบ้ต่อไปนะคะสมาชิกคิดสนุกโมจิตอบให้ได้นะเด็กๆทางบ้านมาลุ้นไปกับพวกเรานะคะ และเริ่มใบ้ท่าค่ะ และต่อไปใบ้แต่เสียงห้ามมีท่าเริ่ม
แชะแชะ
แชะแชะอ่าและคำใบ้สุดท้ายใบ้จากรูปวาดค่ะ หมดเวลาโชว์มาเลยเราจะตอบว่า
กล้องถ่ายรูปค่ะ
กล้องถ่ายรูปเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ เย้
เยี่ยมมากๆเลยมาเล่นข้อต่อไปกันเลย เกมคำใบ้ให้ทายคำต่อไปคือคำนี้ค่ะ ขอท่าค่ะ อืมแล้วก็ขอเสียง แล้วก็ขอรูปวาดค่ะ หมดเวลาโชว์รูปเลยโอ้โห เป็นรูปบวกกับท่าบวกกับเสียงที่แม่ฟ้อนว่าใกล้เคียง อาจจะตอบได้นะสู้ๆค่ะคำตอบของสมาชิกคิดสนุกใบบัวคืออะไรคะ
เค้ก
เค้ก เป็นคำตอบที่
พี
คำตอบที่ถูกก็คือ
ป๊อปคอร์น
ไม่เป็นไรนะคะพวกเราก็ต้องฝึกใบ้ท่าใบ้เสียงแล้วก็วาดรูปให้เร็วขึ้นแล้วมาสนุกกับเกมคำใบ้ให้ทายกันใหม่ได้เลยถ้าเด็กๆทางบ้านอยากเล่นเกมแบบนี้บ้างนะคะสามารถทำเองได้ง่ายๆไปดูวิธีทำด้วยกันกับ
พี่สโตนค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆพี่สโตนมาแล้วครับมาดูวิธีการประดิษฐ์เกมคำใบ้ให้ทายไปด้วยกันเลยครับให้เด็กๆเตรียม หนึ่ง ชวบกระดาษลังและกระดาษร้อยปอนด์ครับ สอง กระดาษสีแดงเหลืองน้ำเงินครับทำไมหน้าจอเบลอจังขอเช็ดก่อนนะครับนี่ครับชิ้นที่สามผ้าสักหลาดสังเกตดูใกล้ๆจะมีพื้นผิวหยาบแบบนี้ครับ สี่ แผ่นใสครับเด็กๆ ห้า เฮ้ย อิชอิชอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือเทปตีนตุ๊กแกหรือเทปหนามเตยครับติดกันได้แบบนี้เฮ้ย หก เทปผ้าเลือกสีที่เด็กๆชอบได้เลย เจ็ด ปากกาดินสอสำหรับวาดภาพครับ แปด อุปกรณ์การตัดกรรไกร เก้า กาวเหนียวแน่นเนื้อปิ้วอุปกรณ์ครบแล้วมาลุยกันเลยขั้นตอนแรกหยิบกระดาษลังขึ้นมาด้านหนึ่งขีดเส้นที่สิบห้าเซนติเมตร อีกด้านหนึ่ง สิบเซนติเมตรจากนั้นลากเส้นมาบรรจบกันจะได้สี่เหลี่ยม สิบคูณสิบห้า เซนติเมตรครับใช้กรรไกรตัดออกมาได้เลยครับแต่ที่สำคัญในทุกๆขั้นตอนการตัดเด็กๆต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับพี่สโตนเป็นห่วงนะ ต่อไปให้เด็กๆตัดกระดาษลังขนาด สิบคูณหนึ่ง เซนติเมตร สองชิ้นและขนาด สิบห้าคูณหนึ่ง เซนติเมตร อีกหนึ่งชิ้นเพื่อนำมาทำกรอบ ตัดแล้วทากาวให้ทั่วเวลาทากาวให้ทาแต่พอดีกาวจะได้ไม่ล้นออกมาเวลาที่เด็กๆติดนะครับติดกรอบเสร็จแล้วตัดแผ่นไซส์ขนาด สิบคูณสิบห้า เซนติเมตรนำมาติดเข้าด้วยกันแบบนี้ครับ กดให้แน่นรอจนกาวแห้งแล้วลุยกันต่อ ขั้นตอนต่อไปใช้เทปผ้านำมาติดตรงบริเวณขอบทั้งสามด้านได้เลยครับ เดี๋ยวพี่สโตนทำให้ดูนะครับ ให้เว้นไว้หนึ่งด้านสำหรับใส่แผ่นโจทย์เกมแบบนี้เลย เรียบร้อยเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปหยิบกระดาษสีทั้งสามสีขึ้นมาตัดเป็นรูปทรงที่แตกต่างกันอย่างเช่นสี่เหลี่ยม วงกลม และหกเหลี่ยมแบบนี้ครับ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนครับหยิบกระดาษร้อยปอนด์ขึ้นมาจากนั้นวาดรูปสัญลักษณ์สำหรับคนที่ต้องใบ้ด้วยท่าทางสัญลักษณ์สำหรับคนที่ต้องใบ้ด้วยการวาดและสัญลักษณ์ของคนที่ต้องใบ้ด้วยเสียงจากนั้นใช้กรรไกรตัดโดยเว้นขอบให้มีสีขาวสักหน่อยเพื่อความสวยงามหยิบกระดาษสีรูปทรงต่างๆที่ตัดไว้แล้วมาทากาวจากนั้นติดภาพสัญลักษณ์ต่างๆลงไปที่กระดาษสีได้เลยนะครับเด็กๆ และแผ่นบอกหน้าที่ในการใบ้คำก็เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปพี่สโตนจะสอนทำที่คาดหัวกันต่อครับให้เด็กๆตัดผ้าสักหลาดเป็นเส้นตรงยาวพอที่จะคาดรอบหัวได้ครับพี่สโตนตัดเป็นสองเส้นนำมาต่อกันครับตัดเทปหนามเตยหรือตีนตุ๊กแกออกมาสองชิ้นครับ ไขว้สายคาดหัวจากนั้นทากาวที่ตรงปลายแล้วติดเทปตีนตุ๊กแกลงไปเลย ถ้าติดได้อย่างถูกต้องทั้งสองด้านจะสามารถนำมาติดกันได้แบบนี้เลยครับ สุดท้ายตัดกระดาษลังเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กนำมาติดที่ตรงกลางของสายคาดแล้วนำที่ใส่โจทย์และแผ่นบอกหน้าที่ในการใบ้มาติดได้เลยนำกระดาษเขียนคำใบ้ใส่ที่หัวแล้วมาสนุกกับเกมคำใบ้ให้ทายกันเถอะ คนแรกช่วยใบ้ท่าทางคนที่สองช่วยใบ้เสียง
โดเรมีฟาโซลาทีโด
และคนที่สามใบ้ด้วยการวาดรูปคำนี้คือเปียโนนั่นเองเกมนี้เล่นกันสี่คนสนุกมากๆเลยครับเด็กๆลองนำเกมนี้ไปประดิษฐ์เล่นกับเพื่อนๆนะครับพี่สโตนยังมีเกมสนุกๆอีกเพียบเลยติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกนะครับ
เกมนี้ประดิษฐ์ไม่ยากเลยค่ะอย่าลืมประดิษฐ์เล่นกับคนที่เด็กๆรักกันดูนะคะสมาชิกคิดสนุกของแม่ฟอนยังเล่นกันอยู่เลยค่ะสนุกจริงๆต่อไปในรายการคิดสนุกนะคะแม่ฟอนจะชวนเด็กๆไปสนุกกับเกร็ดความรู้กันต่อแบบง่ายมากๆเพราะพวกเราสนุกผ่านตัวเลขกับ Number Gang ค่ะ
ศูนย์อัญญาหนึ่งชาดาสองอันนา สามไตเติ้ลสี่น้ำใจ ห้า อิงฟ้าหก จันเจ็ดไอจุนแปดโปรดเก้าสโหน และเลขประจำวันนี้คือสอง ถ้าพูดถึงเลขสองเพื่อนๆทางบ้านนึกถึงอะไรกันบ้างคะ
หนูนึกถึงเหรียญสองบาทที่หนูชอบเก็บสะสมค่ะ
หนูนึกถึงดวงตาของเราค่ะมีสองข้างหนึ่งคู่นั่นเองค่ะ หนูนึกถึงเวลาสองนาทีหรือหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีค่ะ เลขสองที่พวกเราอยากนำเสนอในวันนี้คือ วันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมคือวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะ ถ้าจำไม่ได้ว่าวันเด็กคือวันไหน ให้จำง่ายๆว่าวันเสาร์ที่สองของปีนั่นเอง ในทุกๆปีนายกรัฐมนตรีจะมอบคำขวัญให้กับเด็กๆด้วยนะ
หืม ว่าแต่เด็กหมายถึงอายุเท่าไหร่กันแน่ล่ะเนี่ย อืม
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ความหมายของเด็กคือชายหรือหญิงที่มีอายุไม่เกินสิบสี่ปีนั่นเองค่ะ
โอ้โห อย่างนี้เราก็เป็นเด็กได้อีกหลายปีเลยสิ Good
ขอบคุณค่ะ Number Gang
ที่ทำให้พวกเรารู้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับเด็กๆค่ะ และตอนนี้นะคะทุกๆคนก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ
แต่เราจะกลับมาสนุกกันใหม่
ที่ช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องสี่ค่ะ
อย่าลืมกลับมาสนุกด้วยกันในรายการ
คิดสนุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก